เกิดอะไรขึ้น ธัญญ่า อาร์สยามโพสต์เศร้าตัดพ้อ ตัดพ้อคนเป็นแม่ต้องทน สุดเศร้า ธัญญ่า อาร์สยามเศร้าหนัก คนแห่ถามว่าเกิดอะไรขึ้น โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานสำหรับนักร้องสาวธัญญ่า อาร์สยาม เธอเจอดราม่ามากมาย แต่ในตอนนี้นั้นเธอก้าวข้ามผ่านทุกดราม่ามาอย่างสวยงาม มีแฟนคลับคนรอบข้างคอย support อย่างดีเสมอ โดยล่าสุดเธอโพสต์เฟซบุ๊กเผยข้อความบอกว่า อดทนนะคุณแม่ ช่วงนี้หากต้องทำอะไรที่ต้องตามใจคนในจอ ทั้งที่หน้าจอกับหลังจอไม่มีใครมาเห็นเรา เรามักจะเป็นผู้ร้ายในสายตาคนก่อนเสมอ ท่ามกลางชาวเน็ตแห่คอมเมนต์และให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียวค่ะ และต่างก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ อย่างไรก็ตามขอเป็นกำลังใจให้นะคะ